สวัสดีครับผมวันนี้พวกช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาซ่อมไม้ตบยุงนะครับผม อาการนะครับสำหรับไม้ตบยุงนะครับก็ ชาร์จแบตไม่เข้านะครับผม ตอนชาร์จก็ ชาร์จได้นะครับแต่มันไม่เก็บไฟนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองชาร์จให้ดูนะครับผม เวลาเราเสียบปลั๊กนะครับไฟชาร์จขึ้นนะครับแต่ กดไม่ติดนะครับแล้วก็เปิดไฟไฟก็ไม่ติดนะครับผมมันจะติดแล้วก็ดับเลยนะครับเพราะว่ามันไม่แบตไม่เก็บไฟนะครับ วิธีการซ่อมนะครับก็อาการนี้นะครับน่าจะเกิดจากแบตเสื่อมนะครับผมเป็นแบตเตอรี่เสื่อมนะครับก็ให้เราอย่าเพิ่งทิ้งนะครับให้เราถอดซ่อมก่อนนะครับวิธีซ่อมให้เราเอาแบตเตอรี่มาเติมน้ำกลั่นก่อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้มันจะมีน้ำกลั่นอยู่นิดนึงนะครับ ถ้ามันเก็บไว้นานเกินไปน้ำกลั่นมันจะแห้งให้เราเติมน้ำกลั่น แล้วลองชาร์จดูก่อนถ้ามันใช้ได้ก็ถือว่าดีไปนะครับแต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ค่อยทิ้งนะครับผมหรือจะเปลี่ยนแบตใหม่เลยก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ให้เราแกะแกะแต่แบตมานะครับผม อย่าทำสายขาดนะครับเพราะว่าเรา จะได้บัตรกีใหม่นะครับเราไม่ต้องนะครับให้เรา แกะฝานะครับแบตเตอรี่จะมีฝา แล้วก็มีช่องสีเหลืองนะครับผมไว้สำหรับเติมน้ำกลั่นนะครับให้เรา เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับผม เติมจนเต็มเลยนะครับ วิธีการเติมน้ำกลั่นนะครับอุปกรณ์นะครับง่ายๆนะครับผมก็ให้เตรียมนะครับ น้ำกลั่นนะครับผมน้ำกลั่นที่เราใช้เติมรถยนต์นั่นแหละนะครับน้ำตาลน้ำกลั่นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับแล้วก็ หลอดดูดนะครับหลอดดูดแล้วก็ อุปกรณ์ไอ้ เขาเรียกขวดน้ำมาตัดขวดนะครับขวดน้ำอัดลมมาตัดเพื่อที่จะ เทน้ำกลั่นเข้าไปนะครับผมสำหรับน้ำกลั่นนะครับมีสองสีนะครับผมคือเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีขาวนะครับสีใสธรรมดาสีชมพูมันจะทนความร้อนได้ดีกว่านะครับและราคาจะแพงกว่า น้ำกลั่นสีขาวนะครับผมก็ให้เราเทน้ำกลั่นเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ใช้ หลอดดูดนะครับผม ดูด นะครับผมให้เราแกะนะครับ แกะ จุกยางนะครับมีจุกยางเนาะเพื่อจะเติมน้ำกลั่นนะครับผมสังเกตดูด้านในนะครับผมจะไม่มีน้ำกลั่นเลยนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ ด้านในสังเกตดูจะแห้งเลยนะครับผมให้เราเติมให้เต็มเลยนะครับ เติมน้ำกลั่นให้เต็มเลยนะครับ ใช้ หลอดดูดนะครับซับน้ำนะครับ น้ำกลั่นนะครับมันเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับเอียงหลอดนะครับแล้วก็ใช้มือปิดไว้นะครับ เติมเข้าไปในรู เราจะใช้ สลิงฉีดยาก็ได้นะครับผมสลิงฉีดยาดูดน้ำกลั่นเข้าไปนะครับ แต่ผมไม่มีสลิงฉีดยานะ เดี๋ยว จะไปลองหาดูก่อน เพราะมันจะเติมง่ายกว่านะครับผม เราใช้หลอดมันเติมไม่เข้านะครับเราก็เอาสลิงเก่านะครับผม มา ดูดนะครับดูด น้ำกลั่นนะครับแล้วก็เติมเข้าไปเลยนะครับ เติมให้เต็มเลยนะครับ มันจะหกหน่อยก็ไม่เป็นไร พยายามเติมเข้าไปนะครับให้มันเต็ม ครับผมตัวนี้ก็เต็มแล้วนะครับเต็มทั้งสองนะครับให้หลังจากที่เราเติมเต็มแล้วนะครับเราก็ ปิดจุกไว้เหมือนเดิมนะครับผม ปิดจุกไว้เลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีฝาครอบนะครับ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับผม ระวังสายขาดด้วยนะครับ ให้เอาสายไว้ด้านหน้า ตอนนี้ก็ คันน็อตไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ลองชาร์จดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูว่าจะใช้ได้ไหมนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองชาร์จไฟนะครับผม ทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูว่า ไม้ตบยุงของเรานะครับจะใช้ได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวไปรอชมกันครับ ครับผมแล้วก็ได้ทำการชาร์จ ที่ไม้ตบยุงนะครับผมเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ ไฟสามารถเปิดติดนะครับผมแล้วก็ ยุงก็สามารถช็อตได้นะครับผมก็สำหรับการซ่อมไม้ตบยุงนะครับผมสไตล์ช่างทำนานนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ ซับสไครบ์ นะครับผมสวัสดีครับ